ท่านไหนที่สนใจที่ดินผืนใหญ่ติดถนนสี่เลนที่อำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะเป็น ที่ดินที่อยู่ใกล้กับปั๊มปตท.ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นคนพื้นที่แถวนั้น หรือเป็นคนที่คลุกคลีกับ ที่ดินแถวนั้นนะครับ ก็จะรู้เลยว่าที่ดินผืนนี้ อยู่ติดกับปั๊มปตท.ที่กำลังสร้างนะครับ ก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเส้นที่เราจะวิ่งไปที่ทาง จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ อุบลราชธานีนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับอำเภออุทุมพรพิสัย ใกล้กับอำเภอเมืองจันทร์นะครับผม ซึ่งก็ มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่นะครับ ก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ดูนะครับ เนี่ยด้านหลังนี้ก็จะตรงที่ถมที่ด้านซ้ายก็จะเป็นปั๊มปตท.นะครับ ที่ตรงนี้จะเป็น2โฉนดนะครับ สามารถติดต่อทางไลน์เพื่อที่จะขอ ดูโฉนดได้นะครับผมแล้วก็ เรามีการ plan อยากจะให้ใครที่อยากจะทำบ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งก็ จะทำอยู่โซนด้านหลังนะครับ ก็คือเราจะมีที่ดินให้ ร่วมทุนกับเรา ส่วนคนที่จะลงทุนทำบ้านก็ทำนะครับ แล้วค่อยมาแบ่งเมื่อขายได้กันนะครับ ส่วนด้านหน้า เราก็จะเก็บไว้ เพื่อทำผลประโยชน์ ต่อไปนะครับ หรืออาจจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรในอนาคตนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากซื้อยกแปลงก็ซื้อได้เลยนะครับผม ราคาตามที่อยู่ใน หน้าจอเลยนะครับผม แล้วก็มีหน้ากว้าง 83 เมตรได้นะฮะ ก็กว้างมากเลยนะครับผม โอเคเลย ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีนะครับ